เดินทางเข้าถึงคู่ที่6ในรายการแล้วฮะ เป็นการพบกันระหว่างเทพเทวาLEGENDนะพบกับเสี่ยต็อกกันชน ครับ แกขับรถผ่านมาเฉยๆฮะแกไม่ได้ทำอะไรหรอก ยังไม่น่ามาคุยอวดอีกผมผ่านมาแล้วนะผมผ่านมาแล้วปะโถ ผมขับรถผ่าน รีนเสริมเหล็กหรือเปล่ากระแพงเอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยัง อยู่ที่เสียต้องเอาแล้วสุรเปรมติดเครื่องสุรเปรมยัดเลยแหม มาแล้ว สุรัตน์เฉาะมามีใครไหมไม่มีใคร ฝั่งซ้ายครับศักดิ์ชัย ยังไง นี่โดนตักยาวมาเอา เข้าฮอตตรงนี้โดนไม่เต็มโดนไม่ดีอะวัชรินทร์พูนแสงอะ โอ้โหความเร็วความเร็วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย ใครจ่ายตัวนี้กฤษดาใช่ไหมโอ้โหกฤษดาสมวาจาครับปาดไปความเร็วของนั่นแหละครับเอกสิทธิ์ฮะ กระแทกมาตัวนี้กฤษดาสมวาจาติดเครื่องมาแล้วปาบซ้ายกราบซ้ายกฤษดา ไหลมาควบมาแล้วเอกสิทธิ์อีกแล้วเอกสิทธิ์ตรงนี้ ยังไงคุณสิบอกว่า โอ้โห ตากิ๊กแม่อื่น ดู ไม่น่าให้ดูเลย ไม่น่าเรียกให้ดูเลยเมื่อกี้โอ้ ฝากมาสาธรจุนเสริม สาธรพลิก ยังไงสาธรทางขวามี ทางขวามีเอลคูณเติมมาแล้วตัวคูณบุษรา ยังไงโอ้โห บล็อกได้ยังอยู่เอกสิทธิ์เอกสิทธิ์โอ้นะติดที่โอ้โห เท่าตารกไม่ได้ไม่ได้โอ้ สวนไหมครับ สวนไหมครับ สวนไหมครับสวนมาแล้วครับมาแล้วขึ้นมาแล้วศิรินสีดานศิริน โดนเกี่ยวโดนเกี่ยวที่บอลนะที่บอลนะ สกอร์ก็จะอยู่1-0นะ เอาเท่าทารกหลุดมาแล้วเท่าทารกสุรัตน์รอดโพทองวัชรินยังไงตรงนี้สุรัตน์ปาดมาตั้งป้อมได้ไหมได้ไหม พิชิตโอ้โหตอนไหนตอนไหนตอนไหนจะยิงตอนไหนครับไม่มีอะไรผู้ตัดสินทำสัญญาณว่าปัดกระจกแล้วโอ้โห สีม่วงเลย ทีมเขาเสื้อสีแดง แต่ผมอยู่ครับตรงนี้ฮะโดนตักได้แล้วธีรวิทย์ ให้มาสุรัตน์สุรัตน์จะไปเองครับแหม พาว เหมือนเดิม
เขี่ยมาใกล้ๆนะครับอยู่ที่ โอ้ลูกนี้ เสี่ยงเลยครับนักพากย์จำเป็นนะครับเพราะว่าปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> บอลมาอยู่ที่เทพเทวา นิรุตไปมาทางด้าน ซ้ายอยู่ที่ชอลิเฮียง โอ้ ต่อไป ปีกซ้ายยกปาดมาที่กลางประตูโอ้โหไม่ถึงครับลูกนี้พุ่งไปสุดตัวแล้วครับหลุด ก็ไปไม่ได้อ้าว สันโตสมองเห็นสุรเปรมนึกว่าเพื่อน ที่ไหนได้อ้าวสุรเปรมให้คืน บอลมาอยู่ที่เทพเทวา อีกทีนะครับไปโอ้ลูกนี้ให้สวยงามมากครับผ่านกับดักและหน้าไปด้วยชอลิเฮียงชอลิเฮียงบาร์ โอ้โห ช่วยสกัดไว้ได้อย่างเส้นยาแดงผ่าไปเลยครับพิชิตจับบอลไม่อยู่แล้วครับแต่ทะลักไปถึงพี่หลุยยังอยู่ ยังครองบอลได้อยู่กฤษดาโยกไปที่สันโตสบอลถึงด้วยครับโอ้โห กะจังหวะบอลพลาดไปนิดเดียวครับบอลมันตกแล้วข้ามศีรษะไปเลย แต่ว่า <laughs> อเล็กซานเดอร์ซันโตสอเล็กซานเดอร์ซันโตสเดลปีเอโรสุมามังหมดหรือยัง โอ้
อเล็กซานเดอร์ ซานโตสเดลปีเอโรสุมามังหมดหรือยัง
โอ้ ลูกนี้เป็นโชลิวเฮียงนะครับยิงเข้าไป go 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 เดิมๆนะครับ แต่เพื่อนก็ไม่มีใครว่าอะไรครับเพราะว่าชินและนี่ครับโยนยาวมาบอลมาถึง แม่นด้วยนะครับ ชอสร้างจังหวะให้ตัวเอง แต่ว่าเทพเทวาก็ช่วยกันดีนะครับได้บอลมาครอบครองอีกแล้วไปที่อเล็กซานโดซานโตสคริสเตียน อะไรอีกนะหมดหรือยัง นี่ครับ อ้าวโอ้โห ผลดาบหนึ่งแล้วยังมีดาบสองมงเข้าไปครับ เป็นทางด้าน เอกสิทธิ์ครับ สุรเป็นเอส โอ้โห นี่อลิสันเบกมิน แต่ว่าสั้นไปนิดนึง ตอกกันชนสวนแล้วครับลูกนี้ สุรเปรมลบอ้าว ขยันครับตอกกันชนลูกนี้ ทำยังไงครับโอ้ เป็นทางด้านเทพเทวาครับ2-1 2-2ขยันลงมาช่วยตัดบอลไปได้ บอลมาอยู่ที่ธีรวิทย์ดิรุตมาทาง ซ้ายแฮม ล็อกหาจังหวะ1-2ที่ชิดบอลอยู่ที่แฮมไปที่หลุย เห็นช่องแล้ว สุรเปรมไปเองสุรเปรม ก็เสีย ผมไม่ได้เชียร์นะเอาจริงแต่ผมลุ้นแกนะครับว่าแกจะทำอะไรเนี่ย อาศัยเหลี่ยมบอลล็อกมาได้บอลอยู่ที่ซันโตส แล้วก็ยังอยู่ที่เทพเทวาครับโอ้โห3คน4คนตรงนั้นช่วยกันครับ1-2ซันโตส1-2กับชอลิวเฮียงชอลิวลูกเดียวโก้
กันครับ1-2สันโตส1-2กับชอลิวเฮียงชอลิวลูก
โก้ โก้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  น่าจะอยู่ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับตกกันชน ไม่ท้อไม่ห่อไม่เหี่ยวนะครับ หยุด ใครเมื่อกี้ อูเทียนการช่าง อ๋อจะพึ่ง โอ้เกือบครับลูกนี้กลับมาดูที่เกมกันต่อ เทพเทวา บอลอยู่ที่เดอะลุยให้มาที่สาธรจุดเสริมมองไปที่แดนกลางป้ายครับ โก้
จุดเสริมมองไปที่แดนกลางป้ายครับ
โก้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  เป็นเอกสิทธิ์ครับแทบบินเข้าไปลูกนี้ตามสูตร ไหลเลย เนี่ยครับเป็นการยืนระยะครับ มาดูที่เกมคู่นี้กันต่อนะครับมาที่ทางด้านตอกันชนมาลุ้นว่าจะตีใครแตกได้หรือไม่ครับเนี่ยครับพอไปถึงสุดเส้นก็เสียการครองบอล โอ้แต่ว่าไม่ท้อครับ แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ เป็นทางด้าน เทพเทวาเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์5-0นะครับ เรื่องผลของการแข่งขันเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่ว่ามิตรภาพความเป็นพี่เป็นน้องของเรายังเหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ